A few moments later.
แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วครับผม F DROF คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะผมก็จะมาทำตามสัญญาเมื่อคลิปที่แล้วนะก็คือเจ้าตัว QXR ลูกรักของผมนั่นเองนะคือเป็นปืนที่โคตรจะดีเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยคือ QXR นี่เป็นปืน คือลูกรักผมเลยอะในตอนนี้นะคือ มันจะมี Fennec กับ QQ9 แล้วก็ QXR แล้วก็ MSMC ที่เป็นลูกรักผมนะ ก็คือดีมากๆนะคือดีจัดๆเลย ไปรอดูในคลิปดีกว่าว่ามันจะดีขนาดไหนนะ โอเคไปดูในคลิปกันเลย
A few moments later.
แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เพื่อนเขาจะลงไหนกันนะ
We land here.
ก็ผมมากับแชทโลกอีกเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่รู้นะว่า re-rank มาใหม่เนี่ยจะโหดไหมก็รอชมกันเลยนะ โอเคครับผมตอนนี้ลงเป็น downtown นะก็ ไม่เห็นว่าจะมีคนนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน น่าจะไม่มีมั้งครับ ลงบ้านใหญ่ดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมขอตัวฟาร์มก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอบอทเจอคนค่อยว่ากันอีกทีนึง โอเคครับ ได้ยินเสียงเหมือน บอทมั้ง ผมไม่แน่ใจ แต่มันอยู่ในนี้แหละ โอ้ยนึกจะโผล่ก็โผล่มาเนาะบักซัด โอเค ขโมยปืนไปก่อนครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ ถึง airdrop โอ้ airdrop 2ลูกก็เลย มันแน่ทีเนี้ยคนเยอะโคตรๆ ต้องหาที่แอบก่อนนะครับ โอเคมีคน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสลับเป็น QXR นะครับ แล้วก็จะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง น่าจะเป็นบอทยิงกันครับ ไปเลยแล้วกัน
Engaging the enemy. Enemy.
บอทยิงกันนะครับ ไม่ต้องห่วง ไม่อันตราย โอเคครับ เรามาเล่นอยู่ขอบวงดีกว่า ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลมีคนไหม ผมไม่รับประกันนะครับว่าตอนนี้ผมจะถึง10 คิวหรือเปล่า เป็นไง โอ้โห QXR ผมทุกคนต้องกราบไหว้นะนี่ผมบอกเลย บอทยังร้อง ต้องกราบไหว้เลยฮะเทพเจ้า QXR ชุบชุบชุบผมไปดู black market คนเดียวดีกว่าวะนะ เพราะว่าอย่างเงี้ยอยู่เงี้ยจริงๆผมก็จะเล่นปกติก็คงอยู่แหละครับแต่ว่าอัดคลิปไงต้องเสี่ยงเพื่อได้ kill นะครับ อย่างน้อยสัก10 kill ก็ยังดีหรือไม่ก็8-9 kill ก็ยังโอเคนะครับเฮ้ยมียิงด้วย มีไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับ โอเคไอ้ดอกลูกหน้ามีนะครับโอ้เชี่ยผมไม่มีอัปเกรดด้วยทำไงดีวะตีนผมดังอะไอเสื้อม่วงนี้ผมชาร์จได้นะ ชาร์จไม่ได้มี2ตัว มี2ตัวนะมี2ตัวชาร์จไม่ได้ดูสถานการณ์ก่อน โอเคมี2ตี้ ตรงนี้ขวามือมีตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่งขึ้นก่อนครับหนีก่อน โอเคเขามีอัปเกรดนะรีบเอาอัปเกรดแล้วก็หนีก่อนนะครับเพื่อจะได้ตีนเบาทีนี้แหละเป็น turn ของเราแล้ว It's my turn ผมไม่รู้ว่าตัวนั้นผมจะชาร์จได้ไหมมีคนหลังคาตัวหนึ่งครับคือเรายึดหลังคาไม่ได้แล้วเพราะว่ามีคนโอเคมันน่าจะมาเก็บศพเพื่อนมันนะโอเคเพื่อนเราครับเพื่อนเราโอ้ยตี้เดียวกันนะครับไอตัวหลังคาคือตี้เดียวกันนะมันเห็นผมปะวะเดี๋ยวเพื่อนเรารอบอยู่เราเล่นได้เล่นได้เล่นได้เพื่อนเล่นไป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 เรียบร้อยครับโอเคโทษทีเพื่อนคือมันเยอะจริงๆเดี๋ยวเราชุบเพื่อนก่อนก็ได้โอเคตอนนี้ก็เฮ้ยมีโอเคมีคนสไลด์มาเก็บคนน่าจะขึ้นมาข้างบนมั้งมาแน่นอนนะเพื่อนมันตาย บอดครับ ลงล่างก่อนเพราะว่าผมนินจานะ ตีนเบาอยู่แล้ว มันน่าจะสไลด์ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่มันน่าจะไปแล้วครับมันน่าจะสไลด์สเก็ตบอร์ดไปแล้ว เพื่อนเล่นทิ้งนาปาล์มขนาดนี้ ไม่เป็นไรครับมันชุบได้ก็ชุบไป เรามันชุบได้เราก็ยิงได้ใช่ไหมล่ะ ข้างบนน่าจะมีคนนะครับเพราะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือน โอเคมีจริงๆด้วย มีนะครับมี ทำไงดีเนาะ โอเคเพื่อนช่วยถ่วงเวลาไว้แล้ว เราตีเงียบอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว ฟังเสียงก่อน เขาน่าจะเข้าวงแล้วครับแต่ว่าเราวิ่งทันอยู่นะ เราวิ่งทันวงอยู่นะครับ โอเค เขาอาจจะเงียบหน่อยนะคือเขา โอเค อยู่ขอบนี้ใช้PP ใช้ใบสั้นใบสัน อยู่ข้างล่าง นั่นน่ะอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับ2ตัว โอเคมี2ตี้นะครับ มีวิธีเดียวคือต้อง ปึ๊บ นี่ครับแล้วก็ รอนะ รอเขาเดิน อยู่นี้ โอเคเขาเห็นเราแล้วเขาสแกน อยู่ข้างในนะครับ โอเค โอ้เกือบตาย โอ้แม่งเอ้ยถือระเบิดค้างครับไม่เป็นไรแต่ดีนะแฟดช่วย ปาแฟดไปพอดีครับแฟดช่วยชีวิต โอเคข้างหน้ามี นะครับ ข้างหน้ามี เพื่อนๆก่อนนะเบอร์4ไม่น่าไหวนั่นไงว่าแล้ว เบอร์4เขาเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับไม่เป็นไร เราช่วยเบอร์4ก่อน นี่ครับผมอยากให้แนะนำให้เพื่อนๆเล่นนินจานะครับเพราะว่านินจาเนี่ย มันเหมาะมากๆเนี่ยดูนะ ง่ายมากเลย ไม่เป็นไรครับ เพื่อนฆ่าเขาแล้ว นะไม่ใช่เรื่องยาก คือถ้าโดนแท็บแล้ว สามารถคุณสามารถ ปั๊มอะดรีนาลีนได้เลยก็ มันจะทันพอดีนะครับ โอเค มันอยู่บนเขานู้น เราอ้อมซ้ายได้ไหมไม่ได้ครับ ต้องอ้อมขวาเพราะว่าวงบีบมาฝั่งนี้ นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ข้างหลังมีคนเหรอ เหมือนได้ยินเสียงเลยแต่ว่าไม่เป็นไร โอเคเขาอ้อมมาแล้วนะครับ คือเราต้อง วิ่งตรงอย่างเดียว โอเค support เพื่อน โอ้ ชนะเรียบร้อย โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับผม QXR ของผมก็ 11 ตัวตานี้คือน้อยมากๆเลยนะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ 10 ตัวตามเป้าหมายนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู damage ท้ายคลิปเลย โอเคครับผม damage ผมก็อยู่ที่ 1,890 นะครับ ก็51 ตัวถามว่าเยอะไหม 1,800 ผมมองว่าก็โอเคนะครับ เพราะว่าอย่างคลิปก่อนนู้นผมฆ่าไปทั้งหมดเท่าไหร่วะ 16 ตัวแต่ damage 2,100 เองนะก็ มันแล้วแต่ด้วยครับว่าจังหวะเป็นยังไง แต่ดูความแม่นยำครับ 37 คือ ผมบอกเลยว่าเนี่ย QXR แม่งคือแบบของที่ดีที่สุดอะเอาจริง
A few moments later.
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเกมที่รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะก็เป็น QXR ลูกรักของผมเลย จริงๆ ลูกรักของผมเนี่ยมี Fennec แล้วก็ QXR นะครับ คือลูกรักของผมจะเป็นตระกูล SMG หมดเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกต gameplay ของผมคือผมจะเป็นคนเล่นระยะประชิด แต่จริงๆ ถ้าลูกรักแบบรักรักจริงๆ คือ MSMC แต่ว่า มันเล่นค่อนข้างยากนะครับ คือเขายังไม่ได้ buff ให้มันดีสุดๆเลยแต่ก็เล่นได้แหละ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็นี่แหละฮะ ประมาณนี้ก็ QXR ของผม ใครที่ยังไม่ดูนะครับว่าแต่งยังไงก็ดูในคลิปที่แล้วได้เลยนะว่าแต่งยังไงนะก็ แรงอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเมื่อกี้เลยโคตรแรงเลยแล้วก็โคตรดีด้วยนะครับ แนะนำให้เล่นกับนินจานะครับ คือทุกปืนที่ผมเล่น ผมจะเล่นกับนินจา เพราะว่า มันจะเสียงตีนเงียบนะครับ เราจะหลอยศัตรูได้ง่าย แล้วก็หรือไม่ก็เล่นหมาก็ได้ครับ หมาไอ้เจ้าตัวซอมบี้นะ เพื่อปาดักเสียงตีนเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็ช่วยกัดด้วยอะไรด้วยนะครับ มีอยู่2 skill ที่ผมเล่นคือซอมบี้หมา แล้วก็นินจาเท่านั้นครับผม โอเค เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้ว เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมก็ ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม